ครับไปต่อกันที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสนะครับมีชาวจีนจำนวนมากนะครับที่ไปอาศัยที่ปารีสนะครับออกมาชุมนุมประท้วงกันนะครับตามท้องถนนเนื่องจากไม่พอใจนะครับเหตุการณ์ที่ตำรวจของฝรั่งเศสยิงชายชาวจีนคนหนึ่งเสียชีวิตที่อพาร์ตเมนต์ตำรวจปารีสนะครับออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีสมาคมชาวจีนในฝรั่งเศสหลายสมาคมด้วยกันจัดการประท้วงขึ้นเมื่อวานนี้หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการชุมนุมแบบนี้หลายครั้งการประท้วงล่าสุดเองก็มีการปะทะกันเป็นระยะด้วยนะครับเมื่อผู้ประท้วงจำนวนหนึ่งเนี่ยปาทั้งขวดไข่ไก่รวมถึงผลไม้เข้าใส่ตำรวจส่วนในฝั่งของตำรวจเองเขาต้องมีการตอบโต้นะครับมียิงแก๊สน้ำตาตอบโต้ก็กลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนนะครับที่เกิดขึ้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นจังหวะที่มีการปะทะกันนะครับระหว่างชาวจีนนะครับที่อยู่ที่ฝรั่งเศสกับตำรวจของฝรั่งเศสนะครับผู้ประท้วงเองไม่พอใจนะครับหลังจากเกิดกรณีที่นายหลิวเย่าโจนะครับคุณพ่อลูกห้าวัยห้าสิบหกปีนะครับถูกตำรวจยิงขณะที่ตำรวจนั้นเข้าไปสอบสวนเหตุทะเลาะวิวาทในครอบครัวที่เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ของนายหลิวทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปารีสเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะแต่คือในฝั่งของเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าวันนั้นนายหลิวใช้มีดทำร้ายตำรวจนายหนึ่งก่อนเพื่อนตำรวจจึงต้องยิงเพื่อป้องกันตัวทำให้เขาเสียชีวิตแต่ครอบครัวของนายหลิวค่ะกลับให้ข้อมูลอีกด้านบอกว่าครอบครัวไม่ได้ทะเลาะกันเพื่อนบ้านเป็นฝ่ายโทรศัพท์แจ้งตำรวจว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทพอตำรวจมาถึงก็ยิงนายหลิวก่อนโดยที่ไม่แจ้งเตือนก่อนเลยทีนี้ตำรวจฝรั่งเศสกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะส่วนรัฐบาลปักกิ่งก็เรียกร้องให้รัฐบาลปารีสรับรองความปลอดภัยสิทธิตามกฎหมายและผลประโยชน์ของพลเมืองจีนที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศส มีนายซาชาหลินจุงค่ะเป็นตัวแทนจากสมาคมชาวจีนในฝรั่งเศสหนึ่งในผู้จัดการประท้วงก็บอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยคือต้องการกดดันแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของนายหลิวในการแสวงหาความจริงต่อสู้กับความรุนแรงของตำรวจแล้วตอนนี้นะคะในกรุงปารีสก็คาดการณ์เบื้องต้นว่าจะมีชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่ไม่น้อยประมาณ สองแสน ถึง สามแสน คนก็เป็นการกดดันฝั่งของรัฐบาลให้ออกมาตอบโต้แล้วก็จัดการอย่างจริงจังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ